วันนี้จะมาแชร์มาแนะนำข้อมูลเกี่ยวกับ CME Group นะครับ CME Group เนี่ยคือบริษัทชั้นนำระดับโลกนะครับ ในตลาดอนุพันธ์ที่ให้บริการซื้อสัญญาขายสัญญาล่วงหน้านะครับ หรือฟิวเจอร์นั่นเองแล้วก็มีออปชันในสินค้าหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรนะครับ น้ำมันทองคำดัชนีหุ้นหรือว่าสกุลเงินนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการซื้อขายอนุพันธ์ของคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ ซึ่งโครงสร้างหลักขององค์กรเนี่ยเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจในสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นเจ้าของตลาดแลกเปลี่ยนอนุพันธ์รายใหญ่ เช่น CME นะครับ Chicago Mercantile Exchange นะครับ CBOT นะครับ NYMEX นะครับ แล้วก็ COMEX นะครับ ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะมีสินค้าอนุพันธ์หลากหลายนะครับ ซึ่งครอบคลุมทั้งสินค้าโภคภัณฑ์ น้ำมัน ทองคำ สินค้าเกษตร ดัชนีหุ้น S&P 500 ดาวโจนส์นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนเงินต่างประเทศ FX Future ต่างๆนะครับ และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของคริปโตนั่นเอง บทบาทของ CME Group เนี่ยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางระดับโลกนะครับสำหรับนักลงทุนในการบริหารความเสี่ยง และโอกาสในการลงทุน ใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้า เก็งกำไรจากแนวโน้มราคาทั้งขาขึ้นและขาลงนะครับ จุดเด่นของ CME Group เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ถูกควบคุมตามกฎหมายทำให้มีความน่าเชื่อถือสูง และมีประวัติการดำเนินงานที่ยาวนานนะครับ สิ่งสำคัญของ CME Group คือการลงทุนอนุพันธ์ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าประเมินความเสี่ยงก่อนจะตัดสินใจและการลงทุนนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ยของ CME Group เนี่ยจะเป็นตลาดอนุพันธ์กลางที่เขาจะมาซื้อขายสัญญากันผ่าน CME Group และเราเนี่ยได้เอาข้อมูลที่ CME Group เนี่ยที่เขาเผยแพร่มาประยุกต์ใช้ในการเทรดนะครับ ส่วนการเทรดข้อมูลจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องดูที่ CME Group อย่างเดียวนะครับ การเทรดข้อมูลเนี่ยก็จะมีหลายที่ข้อมูลการลงทุนเนี่ยก็จะมีใน CME Group ใช่ไหมส่วนข้อมูลข่าวสารต่างๆ ก็จะมีใน Forex Factory ที่เป็นข่าวเศรษฐกิจที่เราสามารถติดตามกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวที่มีหลายความหลายระดับนะครับ มีผลกระทบมากน้อยนะครับ มีทั้งแฟ้มแดง แฟ้มส้ม แฟ้มเหลืองนะครับ แล้วก็มี Investing นะครับ สามารถติดตามเศรษฐกิจโลก และผลวิเคราะห์จากนักลงทุนจากหลาย ๆ ที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Trading View หรือว่า Investing Forex Factory นะครับ หรือว่าเป็น CME ก็สามารถล้วนเป็นข้อมูลให้เรามาประยุกต์ใช้ในการเทรดและทำกำไรได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการที่เรานำประยุกต์ไปใช้กับการเทรดของเราที่นำไปใช้นะครับ